สวัสดีครับ กลับมาเจอกับซีรีส์การแลกเปลี่ยนอีกแล้ว ซึ่งซีรีส์แรกครับ ขอบคุณน้องจิรพัฒน์มากครับ เอ้ย ซึ่งชุดแรกขอบคุณน้องจิรพัฒน์มาก มาดูกันเลยครับว่าซีรีส์การแลกเปลี่ยน VVIP มันยังดีเหมือนเดิมหรือเปล่าที่ได้ของ มันยังดีเหมือนเดิมไหมอะไรอย่างนี้ฮะ ชึบ เย็ดเข้ ลูกากูหุ้ย มาดีนี่ ชุดแรกถือว่าขาดทุนนะ ชุดแรกยังถือว่าขาดทุนอยู่ครับ โอเคครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปเจอกับชุดต่อไปครับ ไปเจอชุดที่2ครับผม กลับมาเจอกับชุดที่2 ชุดที่2ขอบคุณน้อง โค EXI มาก อ่านว่าอะไรปะโคซี่เหรอ คอกซี่ โอเค น้องคอกซี่ ชิปหายละ ราคาในตลาดมันเปลี่ยนแปลง ไม่เป็นไรครับ ราคาในตลาดเปลี่ยนแปลงเราก็ใส่ใหม่ อีกตัวหนึ่ง สมอลลิง มันเปลี่ยนลดลงมามั้งเนี่ย อู้ ชุดที่2ถือว่าเอาเรื่อง โอ้โห แต่เบลบวก1หุย ผมว่าคาร์ลอสนะ แต่ 1,500 เองเหรอ ผมนึกว่าสัก 2,000 ฮะ เอาไปบวก8แล้วกันน้องๆ เอาบวก8ครับ ชุดที่2ได้บวก7คาร์ลอส 06U ครับ ต่อเลยครับ ต่อเนื่องครับ เดี๋ยวไปเจอชุดที่3ครับ โอเค ไป เจอชุดที่3กันครับ กับชุดที่3แล้ว ชุดที่3ก็ขอบคุณน้องนิกมากครับ น้องนิกส่งมาครับ quest ครบเหมือนเดิม อันนี้ก็เกือบ 1,500M ครับ จัดไป โอ้ย ตัวที่3อู้ worldbest มา3เลย แต่ World Legend ยังไม่มาครับ 900 ล้าน เฮีย โอ้โห เอาไหนดีอะ เห็นเขาบอกลามเป็น limited คือเอาไหนดีครับ เอาเงินหรือเอาอะไรดีอะ ไหนหน้าแชทบอกหน่อยครับ ตอนนี้ผม stream สดอยู่นะ ตอนนี้ผม stream สดอยู่จะได้รอหน้าแชทได้ครับ ผมว่าน่าจะลามอะแต่ลามคงขายยากแน่ๆเลยตอนเนี้ย เอาไงดีวะ ผมว่า 900M มันก็ คือมันได้เงินไปมันดูเห็นมูลค่ากว่าไง เอาไปซื้อได้ เนี่ยคนแนะนำเงินนะ เนี่ยคนแนะนำให้เอาเงินสำหรับหน้าแชทตอนนี้ อ่ะ เงินครับ โอเคครับ ชุดที่3ก็ค่อนข้างขาดทุนนิดหน่อยนะ ไม่นิดอะครับ เกือบ 500M โอเคครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันชุดต่อไป เดี๋ยวไปเจอชุด4ครับ ไป เจอชุด4ได้เลย ถึงชุดที่4ครับ ซึ่งชุดที่4นี้ ทุกที่อะเราดูแต่แบบแรก 1000M บวก 1,200 1,300 1,400 1,500 ใช่ไหม ลองมาดูสัก 500 600 กันบ้างครับ ว่ามันจะเป็นยังไง และทำ quest ครบด้วย โอเค อึ๊บ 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 ก็ได้อยู่นะฮะ ก็ได้อยู่ครับ ลงทุนไป 550 ได้กลับมา 600 กว่า M ฮะ คือมันก็คงตามเลนส์ของมันแหละนะครับ ตามเลนส์ของมัน แลกเท่าไหร่ก็ได้ประมาณใกล้ๆเคียงเท่านั้นครับ โอเคครับ ชุดที่4นี้ก็ ไม่ค่อยมีเซอร์ไพรส์อะไร เดี๋ยวเราไปเจอชุดที่5เลยครับ ไป เจอชุดที่5กันครับ กลับมาเจอชุดที่5ครับ ชุดที่5นี้ก็ เนม่าล้วนนะ ขอบคุณพี่แบงค์ครับ หรือ ID ของพี่ผมเอง หรือของผมเอง นี่ครับ เนม่าล้วนๆเลย 10 ตัว จับปลายเนม่า อุ้ย ผมว่าได้อยู่นะ World Legend มาด้วย เบลบวก5อุ้ย มีด้วยเหรอ ได้ซ้ำกันอย่างเงี้ย แต่ไม่คุ้มแน่ๆ เพราะเบลบวก6ผมก็ได้มาแล้ว ผมไม่คุ้มครับ 3 ตัวนี้ต้องลุ้น World Legend วิลิมาเน่นเหรอ เท่าไหร่วะ อย่างที่ผมคิดไว้เลย คือถ้าเกิดมึงจะเกินมาเป็น 1,900 เงี้ย มึงให้กูมาแค่ 1,300 1,400 กูได้แลกต่อ อย่างนี้ผมแลกต่อไม่ได้แล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรครับสำหรับชุดที่5นี้ได้เกือบพัน ได้เกือบ 2,000M นะ บวก5ลิมาเน่น เดี๋ยวเราไปดีต่อไปกันเลยครับ เดี๋ยวไปเจอชุดที่6ครับ ไป เจอชุดที่6กัน ชุดที่6แล้ว กลับมาเจอชุดที่6 ขอบคุณน้อง am not ด้วย am not okay ไป 1,100 ล้าน เกือบถึง 1,200 ล้าน am not okay หุย World Legend ก็มา ตัวนี้เปิดก่อน โหนะบุ๊บบวก2พัน อุ้ยได้เงินด้วยครับ ใช่ไหม ก็โอเคนะ แลกไป 1,200 ได้กลับมาประมาณ 1,600 ครับ สำหรับตัวนี้ แล้วก็ได้เงินครับ โอ้โห เย็ดเค ชุดที่6 เอาเรื่องครับ ไม่เป็นไรครับ ผมยังมีให้ดูต่อ เดี๋ยวเราไปดูต่อชุดที่7 ไปเจอชุดต่อไป กลับมาเจอชุดที่7แล้วครับ ชุดที่7 ชุดที่7ก็ขอบคุณน้องโมโทโกะแอดดิกด้วย แห่งคาฟีฟ่าแอดดิก น้องโมโทโกะส่งมามูลค่า อุ้ย อาบูเมยองด้วย ชุดที่7กดเลย อุ้ย World Legend 2ตัวครับ World Legend 2ตัว หูลาสัน เอฟเฟนแบกอยู่แล้วผมว่า 2,000 อ่ะ ชุดที่7ก็คุ้มไหมวะ ก็ ผมว่าคุ้มนะสำหรับชุดที่7แต่มันเอาไปแลกต่อไม่ได้แล้วนะคือน้องต้องขายแหละแล้วก็โดนหักภาษี ซึ่งไม่เป็นไรครับเราไปดูกันต่อชุดที่8เลยผมจะได้ 3,000M 4,000M อีกหรือเปล่าไปเจอชุดที่8ครับผมกลับมาพบกับชุดที่8กันเลย ชุดที่8นี่ก็ขอบคุณคุณมาเฟียอินดี้ด้วยนะครับ สำหรับการแลกชุดนี้ ซึ่งเอาลิเบลลี่มาแลกเลยก็จัดเลยครับไม่ต้องพูดพร่ำอะไร +8อุ้ยอังเดรเชฟเชงโก้ครับ อุ้ย คุ้มไหมวะ ต้องเอาอยู่แล้ว ผมไม่รู้ว่ามันคุ้มมากขนาดไหนไม่รู้คนขายเยอะขนาดไหนนะแต่ก็ ต้องเอามึงอะ โอเคครับชุดที่8จบไปแล้วเดี๋ยวไปเจอชุดที่9เลยไปเจอชุดที่9กันครับมาเจอกับชุดสุดท้ายของคลิปนี้แล้วก็คือชุดที่9เลข9ซึ่งมันเป็นเลขที่สวยมาก มันต้องดีครับขอบคุณคุณ ต้ามาเฟียด้วยนะครับ ต้ามาเฟียจัดไป เฮ้ยกูแลกเกือบ เงินแน่ๆอันเนี้ย กูว่าแล้วขาดทุนละ คือแบบแสงม่วงมาแค่อันเดียวนี่ จบเจ้าไม่เล้าหรือครับ จบเจ้าไม่เล้าหรือครับสำหรับวันนี้ ชุดที่9จบไปเลยครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย